สวัสดีค่ะแม่นวลค่
สวัสดีจ้
สวัสดีครับ
ะ
า
แม่นวลครับสวัสดีครับ
จ้าจ้า
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ต้องพูน channel ครับ
อืม
ค่ะมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับแม่นวลเนาะค่ะ
อืม
ครับ
จ้า
เป็นคลิปที่สองเนาะบ่าวทองพูน
ครับผม
อืม
ค่ะ ของงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ
อืม
คุณแม่ฝันมื้อใด
มือนี่ละวังนอนนี่ละ
ฝันมื้อนี้เนาะค่ะ
อันมือนี่กลางเว้นนี่ละ
เว้า ค่ะเว้าสู่ฟังแหน่ฝันจังได
แม่ฝันเนาะแม่ฝันนั่นอันจะว่าสิไปขายของ ไปขายของไปตั้งงานพญายงพุนละ
ค่ะ
ขี่จักรยานตัวนี้ละไป
ค่ะ
ไปฮอด อืมก็ไปฮอดบ้านก็ไปพ่อหมู่แม่ใหญ่นั่นเราก็เราเคยอันไปอัน เอาไก่นั่นไปขายน้ำแม่ ตลาดบ้านโนบ้านโนนแดงแน่ตะกี้แม่ก็ขายหมูเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ไปพ่อเล่าพอดีเฮ้ยมาหยังอะนางระหว่างสิข้อยก็มาขายของเนี่ยว่าสิมาขายของขายเสือขายหยังซอยเพิ่นน่ะเพิ่นประกาศอยู่นั่นเด้ว่าสันว่า
ค่ะ
อือแม่ไปนั่นเจอได้คักคักแม่ใหญ่นั่งลง แล้วนั่งนั่งในศาสตร์เด้
ค่ะ ค่ะ
อืมแล้วนั่งในศาสตร์แม่ใหญ่นั่นมามามาหยังอะนะคอยว่าสิมาขายเสื้อผ้าซอยเพิ่นว่าสันแม่น่ะว่า
ค่ะ
เพิ่นถามแม่เนาะ
ค่ะ
แม่ใหญ่น่ะมันถาม ไปขายไก่ขายหยังประจำกับเหล้า
ค่ะ
อยู่บ้านโนนแดง
ค่ะ
แม่น่ะคือได้คักก็ยังว่าเฮ้ยจังไหนจังฝันเห็นอีแม่เอ้ยบ่เคยฝันจักเทื่อล่ะฮอแต่มาฝันนี่นะเฮาฝันกลางเว้นนี่ล่ะว่างนี่ล่ะ
คุณแม่เพิ่นกรีดยางขึ้นมาเพิ่นก็มานอนเนาะครับเนาะ
เฮายังกรีดยางแล้วเฮาก็มาอาบน้ำอาบน้ำแล้วเรียบร้อยเฮาก็นอน
ครับ ครับ
ค่ะ
กินข้าวแล้วก็กินยาแล้วก็นอนว่าซั่นซะพ่อเพิ่นก็ไปอันยามนกเพิ่น
ค่ะ
ครับ
มาจั่งใดอีกในความฝัน
อืม บ้านนี้แม่กำลังห่างอันกำลังว่าสิขายของเนาะเสื้อผ้าแม่ก็มีแต่ตัวงามๆเด้
ค่ะ
เสื้อนั่นเสื้อก็ใส่ใส่ใส่ละล่าวแบบใส่ค่าขายของน่ะ
อืม
หลายแห่งเขาก็ประกาศหน้าเฮือนบักยง
ค่ะ
ยงบ้านเฮานี่ล่ะมันย่างใหญ่เฮือนพ่อยงน่ะ
ค่ะ
ตัวเห็นอยู่ว่าเฮือนเพิ่นพ่อยงน่ะ
ค่ะ ค่ะ
นั่นละแท้นั่นละเพิ่นประกาศอยู่เฮือนเล่าหั่นล่ะ
ค่ะ
สังกตว่า ไปขายของอยู่หั่นบ้านในอันเพิ่นก็ประกาศว่าเฮ้ยเพิ่นสิอันขายเสื้อผ้าขายเออขายถูกๆขายว่าซั่นว่า
ค่ะ
อือเพิ่นนั่นประกาศว่าซั่นซะ
ค่ะ
ขายเสื้อผ้าก็ขายตัวละสามสิบบาทเพิ่นว่า ขายผ้าผ้าให้มันเบิดเพิ่นมาให้มันแล้วเพิ่นว่าให้มันเบิดเพิ่นว่า
ตัวละสามสิบบาท
อืม
อืม
บ้านนี้แม่ก็ กำลังเอาเสื้อออกเนาะ เสื้อกำลังสิอันเอาตาอันเอาใส่เหล้าแขนไว้หลายหลายเสือมีแต่ตรงงามๆเว้ย เออแล้วแล้วก็สิสิอันให้เสืออยู่ดอกเพิ่นมา
อืม
แม่ใหญ่นั่นล่ะ
ค่ะ
อืม แม่ใหญ่นั่นล่ะเพิ่นว่าอันสิให้เสืออยู่ดอก มาเฮาก็แนมไปเห็นแม่ใหญ่แม่ ข่อยสิเมื่อเลยเด้แม่ว่า
ค่ะ
แม่ว่านั่นเอ้า มึงสิเมื่อให้หยังมึงเบิดเลยมึงแล้วล่ะซั่นบ่อันมึงขายเบิดซั่นบ่เอ้า เพิ่นให้อยู่บ่เสือให้อยู่แม่ว่า
ค่ะ
จื้อได้คักแฮงอือ
จำได้เบิดซุคำ
เออ เพิ่นให้อยู่เสือน่ะว่าซั่นว่าแม่ก็เอาหุ้ยเสือแต่มันงามกำลังสิใส่
อืม
แม่น่ะกำลังสิใส่เสือขั้นโตนั่นล่ะ
ค่ะ
เพิ่นให้มานั่น
ค่ะ
เพิ่นเอาจักโตอันอันจักบาทล่ะนี่ ซ้ำนี่เพิ่นว่าอีหยังเศร้าบาทบ่เพิ่นว่าเศร้าบาทเพิ่นว่า
ไผยกมือขึ้นจั่งซี้
แม่นี่ล่ะเป็นเงินหลายปานใดแม่ใหญ่นั่นถาม
ค่ะ
นี่ซ้ำนี่ล่ะเพิ่นว่า
แม่นั่นยกมือขึ้นว่าส่ำนี้
เออซ้ำนี่เออซ้ำนี่ล่ะ
ค่ะ
อันอีนางเนาะอีนางน่ะว่าเฮ้ย เพิ่นเอาเศร้าบาทตัวนั้นว่าซั่น
อืมแล้วแล้วมีคนเว้าขึ้นมาว่าเพิ่นเอาซาวบาท
เออ เพิ่นเอาเศร้าบาทเสื้อน่ะเพิ่นให้ใส่เด้อเพิ่นว่าแม่ดีใจว่าซั่นให้เสื้อมากำลังว่าสิใส่เสื้อ
อืม ค่ะ
ฝันดีแห้งก็ยังว่า
กำลังว่าสิ
เป็นโตแห้งเลยล่ะโอ้
ค่ะ ทุกเทื่อบ่เป็นโตจั่งซี้
โอ้ บ่บ่
แต่ว่ารอบนี้เป็นโตเลย
อืม
บาดนี้เป็นโตนี่โตใดแหน่คุณแม่
ก็มีแต่สองสองกับสองศูนย์เท่านั้นตัวละสูอืม นี่ก็สองสองแหละแม่นบ่ ก็สองสองได้นี่ สองสองนิ้วก็สองสอง
ค่ะ
แม่นบ่
ค่ะ
สองสองก็สองศูนย์สิว่าอันหนึ่งหนึ่งก็ว่าได้
อืม
ตัวนี้
มันก็ตีได้หลายอย่างเนาะเพราะว่ายกมือขึ้น
อ๋อเนี่ยเพิ่นบอกคักปานนั่นเว้ยอือ
ค่ะ สามศูนย์บ่เอาบ่ราคาเสื้อ
เออนำกันนั่นล่ะอือ
ค่ะ
อืม
ก็ติดไว้นำเนาะเพราะว่าเพิ่นบ่ได้บอก เพราะว่าเพิ่นได้บอกว่าตัวละสามสิบบาท
เออเพิ่นเพิ่นประกาศมาเลยโอ้ย อีหยังคือมาสิ ถูกแท้ก็ว่านะแม่ว่า
ค่ะ
แม่ดีใจว่าซั่นว่ามีเสือก็เสือมีแต่งามๆจับแล้วหอยไว้อย่างดีพอดีเพิ่นให้พอดี
อืม ค่ะ อืม
แม่ก็ฟ้าวเอาแล้ว เสือตัวนั้น
ค่ะ
โอ้ยยังว่า
สามศูนย์กับสองศูนย์สองสองบอกคุณแม่
อืมแม่น
คุณแม่นี่ฝันว่าได้ใส่ว่าได้ซื้อเสือเข้าเสือมาให้แม่นบ่คุณแม่นี่
โอ้ยก็ให้แล้วเนาะก็ยังว่า
ได้ใส่พร้อม
โอ้ยกำลังว่าสิใส่เสื้อนั่นกำลังสิเอาใส่จังซี่ล่ะพ่อว่าว่า ปลุกแม่ อืม
หูเมื่อก่อนเนาะค่ะ แต่ว่าแต่ว่าก็ได้มาแล้วเนาะค่ะ
เออ ได้มาได้มาคัก
ได้มาแล้วค่ะ
อืม
ตัวเลขของคุณแม่ที่ให้มาก็สิมีสองสองเนาะ
อืม แม่น
สองศูนย์
แม่น
สามศูนย์
เออ
หนึ่งหนึ่ง
แม่น
เลขสี่ขุม
อืม
ค่ะ คุณแม่ให้มาเลขสี่ขุมเนาะค่ะ เป็นเลขในความฝันของคุณแม่เนาะค่ะ
จ้า
คุณแม่มักตัวใดแห้ง
แม่แม่เบิ่งในอันในอันวันมันนี่เนาะวันมันออกวันจันทร์วันอังคารวันอันนี้นะ
ค่ะ
มันมีอันสองศูนย์
คุณแม่มักสองศูนย์แห้ง
มักสองศูนย์
เออ
ค่ะ แอดจังสิได้วงกลมให้เนาะค่ะ
อืม
ว่าคุณแม่มักสองศูนย์แห้งค่ะ เน้นเนาะค่ะสองศูนย์
อืม อืม
ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะ เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของแม่นวลค่ะ
ครับ
ในงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ คุณแม่เพิ่นฝันมือนี้เลยเพิ่นว่าค่ะ
อืม
สดสดหอนหอน
ค่ะ แอดก็มาตามเพิ่นในมือนี้เลยค่ะ ไปให้กับท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ
อืม
ก็ขอให้มีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับแม่นวลเบิดสุขูสุคนค่ะบ่าวต้องพูดมีหยังเพิ่มเติมบ่
จ้า แม่
ตัวเลขคุณแม่เพิ่นก็ให้มาแล้วเนาะครับเนาะบ่ต้องตีเพิ่มคือว่าจาก
แม่น
ถามเพื่อ เอฟ ซี เพิ่นอยากรู้เนาะครับเนาะอายุแม่จักปีครับ
ก็ได้หกสิบสองเนาะ
หกสิบสองกันได้เนาะเพราะว่าคุณแม่เพิ่นเพิ่นได้มีคนเอาเสือเอาหยังมาให้ก็เพื่อเอฟ
อืม อืม อืม
ซี เพิ่นอยากรู้เนาะครับเนาะ
อืม
ก็ถามเพื่อไว้
ค่ะแต่ในคลิปแรก
ครับ ครับ
อายุของคุณแม่มาเต็มๆเพราะว่าคุณแม่เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปทำบุญค่ะบ่าวทอง
ครับ ครับ
อืม
พูนตัวนี้เป็นคลิปที่สองเนาะค่ะ
ครับ
แม่น
คลิปที่สองก็เน้นเอาแต่ตัวเลขที่คุณแม่เพิ่นฝันเนาะค่ะ
ครับ
แม่น
ค่ะ
ส่วนอายุก็ถามเพื่อ เอฟ ซี เพิ่นอยากรู้เนาะครับเนาะ
ค่ะ
ถามเพื่อไว้ครับ
แม่นอืม
ค่ะ
เกิดก็เกิดศูนย์ศูนย์ห้า
ครับ
ค่ะ ในคลิปแรกคุณแม่ฝันว่าได้ไปทำบุญสิมีวันเกิดของคุณแม่แล้วก็
อืม แม่น จั่งซี้เออ
ครับ
อายุของคุณแม่เนาะค่ะ
อือ
แล้วก็พศเกิดของคุณแม่ค่ะ
แม่น อือ
ตัวนี้เป็นคลิปที่สอง
อืม
คุณแม่ฝันว่าได้เสือเนาะค่ะ
แน่แม่น
แล้วก็มีราคาเสือพร้อม
อืม
ค่ะ ตัวเลขก็สิมีสองสองสองศูนย์สามศูนย์หนึ่งหนึ่งเนาะค่ะ
อืม อืม
ที่คุณแม่ให้มา
อืม
ค่ะ คุณแม่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
บ่บ่หรอกล่ะส่ำนี้เพราะว่าฝันก็ฝันพออ้วนเอิ้นแม่ก็รู้เมื่อเลย
ค่ะ ค่ะ
จื่อได้คักคักก็ยังว่าโอ๊ย
ค่ะถ้าฝันอันใดที่จำได้แม่นเนาะค่ะ
อืม
บ่ของเครือ แสดงว่าเป็นฝันที่แม่นค่ะ คุณแม่
แม่น
ค่ะ ถ้าจันจำได้ติด
ครับ ครับ
ติดตาเนาะค่ะในความฝันจำได้ติดหูเมื่อขึ้นมาจำได้ทุกสิ่งทุกอย่างนี่เป็นฝันที่แม่น
อือ อือ แม่น
ครับ
ค่ะ
ถ้าฝันแล้วของเครือนี่คือจำบ่ได้แม่นบ่คุณแม่เนาะสาวหนิงถ้าฝันแล้วของเครือจำบ่ได้แม่นบ่
แม่น แม่
ค่ะ
แม่น
บ่ได้ของค่าเนาะสาวหนิงว่าของเครือว่าซั่น
อืม
ค่ะ
<laughs>
ก็จะได้ของเครือแล้วบัดนี้
ค่ะ ค่ะก็ขอขอบคุณแม่นวลหลายๆค่ะที่บ่แพงตัวเลขเนาะ
ครับ
จ้า
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณแม่นวลครับ
จ้า
ก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันของแม่นวลค่ะแม่นวลนี่เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปขายเสือเนาะค่ะซอยเข้าเจ้าเพิ่นว่าค่ะ
ขอบคุณครับ
แล้วไปพ้อผู้หญิงเนาะค่ะ เป็นผู้เฒ่ารู้จักกันมาก่อนเพิ่นว่า แล้วก็ได้เว้าได้คุยกันค่ะในความฝัน แล้วเจ้าของเสื้อผ้าเพิ่นก็ประกาศขึ้นเนาะค่ะว่าเสื้อตัวละสามสิบบาทเพิ่นว่าค่ะ แม่นวลเพิ่นก็เก็บเสื้อผ้าเนาะค่ะห้อยเตรียมสิขายเนาะค่ะให้เรียบร้อยค่ะ พอเก็บแล้วแม่นวลเพิ่นสิกลับเพิ่นก็เลยฮ้องบอก ผู้หญิงที่ฮู้จักกันมาก่อนเนาะค่ะว่าแม่ใหญ่ข่อยสิเมื่อละเด้อเพิ่นว่าค่ะ แล้วแม่ใหญ่นั่นก็เลยถามเนาะค่ะว่าเสื้อผ้าน่ะ แล้วเบิดละบ่เพิ่นก็เลยบอกว่าแล้วเบิดแล้วเพิ่นว่าค่ะ แขนแล้วเบิดห้อยแล้วเบิดแล้วขายเบิดแล้วเพิ่นว่าค่ะ แล้วผู้หญิงผู้นั้นก็ถามว่าเพิ่นให้อยู่บ่ละเสื้อผ้านั่นถามแม่นวลเนาะค่ะแม่นวลก็เลยบอกว่าเพิ่นให้อยู่ แม่นวลเพิ่นก็ดีใจเนาะค่ะว่าเพิ่นให้อยู่ แล้วผู้หญิงผู้นั้นก็เลยถามแม่นวลอีกว่า เพิ่นให้ตัวละจักบาทเนาะค่ะถามว่าแม่นวลนี่ ถามว่า เจ้าของร้านนี่ ให้เสื้อแม่นวลตัวละจักบาทแม่นวลก็เลยบอก ยกมือขึ้นเนาะค่ะสองนิ้วยกมือขึ้นสองนิ้ว แม่นวลบ่ทันได้เว้าหยังแต่ยกมือขึ้นสองนิ้วค่ะแล้วผู้หญิงผู้นั้นก็เลยเว้าขึ้นว่า ตัวละยี่สิบบาทเนาะค่ะฮ้องขึ้นว่าตัวละยี่สิบบาทแล้วแม่นวลเพิ่นก็ได้ตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะเป็นเลขสองสองเนาะค่ะเลขตีจากฝัน นิ้วมือยกขึ้นสองนิ้วเพิ่นตีเป็นสองสองค่ะแล้วก็สองศูนย์เน้นเนาะค่ะที่วงกลมไว้ผู้หญิงบอกค่ะว่าตัวละยี่สิบบาทก็คือสองศูนย์เนาะค่ะส่วนสามศูนย์สามศูนย์นี่ก็เป็นเลขของเจ้าของเสือเนาะค่ะที่เพิ่นประกาศว่าเสือตัวละสามสิบบาทเนาะค่ะเป็นราคาเสือค่ะหนึ่ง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 นี่เป็นเลขตีจากฝันค่ะ คุณแม่เพิ่นว่า เพิ่นยกมือขึ้นสองนิ้วเนาะค่ะอาจสิเป็นหนึ่งหนึ่งก็ได้กันไว้เพิ่นว่าค่ะค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของแม่นวลค่ะที่เพิ่นฝัน ล่าสุดเลยกลางเว้นเลยเพิ่นว่าค่ะฝันกลางเว้นเลยเพิ่นก็มาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังเนาะค่ะขอให้มีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับแม่นวลเบิดสุขุสุคนค่ะในงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะท่านผู้ชมก็อย่าลืมตัด อย่าลืมกลับเด้อค่ะอย่าลืมกลับนำแน่ค่ะกันไว้ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวหนิงก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวยจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนมีโชคมีลาภเฮงเฮงหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวยถูกรางวัลลอตเตอรี่เบิดสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวยได้หาคลิปดีๆโตเลขเด็ดๆมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ